สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็มาเลาะท่ง ทีแรกว่าสิเมือแล้ว วันนี้พอดีเห็นฝูงควายนี่มาอีกแล้ว ฝูงควายนี้มาจากโรงเรียน มาแต่เฮียนหนังสือ ฝูงควายนี่ มาแต่เรียนหนังสือ ฝูงควายนี่ มาลงอาบน้ำแล้วเด้ มาลงอาบน้ำแล้วเด้ เจ้าของเขามาส่งเด้ ลงอาบน้ำ ลงอาบน้ำ พอดี มันก็อาบน้ำพอมันพอดี คักแถมมันอาบน้ำอ่ะ โอ้ ควายน้อย ควายน้อย ลงน้ำบ่ได้บ่ เอา คือหูกระต่ายแท้อันนั้น อ้าว กระต่าย กระต่าย <laughs> กระต่ายน้อย โอ้ ชอบขนาดเนาะ เห็นน้ำเนาะ กำลังว่าสิไปเบิ่งอยู่บ้านพัก พอดีเอาลงมาอาบน้ำพอดี ควายบ้านพักมาแต่โรงเรียนละบ่วะ พอดีลงมาอาบน้ำพอดีทีเดียว พอดี เอา สิขึ้นไปไสบัดนี้ คือสิขึ้นแล้วซะ
หูกระต่าย
หูกระต่ายแล้วควายน้อย <laughs> มันย้านหูมันเปียกบ่
เปียกครับเล็ก หูมันงาม
กระต่ายน้อย มันย้านหูมันเปียกคือไงเด้ ไปถ่ายมันไกลๆ ควายน่ารัก ตัวเล็ก ตัวเล็กน่ารัก เอาไปใส่บัดนี้ ไปใส่ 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 คือแข่ขนาดคนไหนคนเดียว ไปตัวแข่ แข่พะโล้พะโล้ ถ้าแม่มันบ่อยู่ในน้ำนี่มันแล่นขึ้นมาเนี่ย แล่นหนีบ่ทันเด้ ต้องตั้งท่าเด้ หนีเด้ มันแล่นขึ้นมานี่แล่นเลย
เป็นหยังอ่ะ
หวยมันสิชนเด้ บ่แม่นเจ้าของมันชนเด้ ผู้เดียวมันกำลังอาบน้ำอยู่ กำลังอาบน้ำอยู่ ควายมันฮ้อนหลาย ควายน้อย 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 จะ ขึ้นมา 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 ขึ้นมาเลย มาเลย เอาขึ้นมาอีกนี่หัน เอา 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 มายังมาดิมายังมาดิ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มองตัวน้อยก็พอนะเป้ยตัวน้อยก็อาบน้ำไปเลยพอดีพอดีพอดี ลอยตุ๊บปองตุ๊บปอง ตัวน้อยๆอันนี้ก็ดี จ้าเอ จ้าเอ เดี๋ยวควายน้อยอาบน้ำพอนะตุ๊บป่องตุ๊บป่องพอนะเออ มันฮ้อนเกินไปมันฮ้อนหลาย
เจ้าลงเป็นที่อัน
มันจะอันนั้นแล้วมันจะขึ้นแล้ว เด็กควายน้อยนะเห็นแต่หัวปลออยู่ฮะ มันเย็นแท้ๆมัน คักแท้ๆมันอาบน้ำนะ พุ่นอะ ควายน้อยมันเนี่ย ชอบขนาดเลย มันฮ้อนควายนี่มักน้ำ แต่งัวนี่หันยานน้ำ ควายเนี่ยโอ้ยอาบน้ำนี่ค่ะเป็นกัน เป็นไงเป็นกันแหละควาย แต่งัวนี่ขนาดฝนตกห้ามมันยังยาน
พ่อ มันใช้ดินเดียวเอ็ด เน้นนะ
อันใด
คือบอกพวกเขามากเลยนะดินเหนียวๆนั่นน่ะ
ควาย ควายบ่
งัว
งัว
ใช้ดินเหนียวเอ็ดมาแม่ มันสีเปื่อย
มันสิเปื่อยติ แต่ควายนี่เอาดินหยัง
ควายนี่ใช้ อย่างนะมาแม่ ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาแล้วนะ ควายนี่ใช้อย่างว่า
ใส่ขี้สูตร
เออ
บ่
ขี้สูตร
ใส่ขี้สูตร
ถึกน้ำแข็งแข็ง
เออ
ถึกแดดเปื่อย
หันเดสัน ขี้สูตรถึงน้ำแห้งแข็งดิแห้งทนทาน
จระเข้ จระเข้กัดกับเขา โย คนนั้นละ มาก็ตลอด
เดี๋ยวเพิ่นสิเอาขึ้นเมื่อละค่ะเพิ่นสิไล่ขึ้นเมื่อละ เดี๋ยวเจ้าของเพิ่นมาละเพิ่นสิไล่ขึ้นเมื่อละ เพิ่นจะไล่ขึ้นเมื่อแล้ว ควายน้อยมันยังบ่แข็งแรงเด้อค่ะ มันกินหญ้ายังบ่ได้ เพราะว่ามันยังได้ใหม่
แข้วมันยังอ่อน
แข้วยังอ่อนหั่นแหละ กินหญ้าบ่ได้ มันกินแต่นม วันนี้มาอาบน้ำมันก็ขี่หลังแม่พุ้นใด มันบ่อยากย่าง บางทีมันลอยตัวป่องไปตัวป่องมาพุ้นเด้ น่ะ ควายน้อยน่ะ เห็นแต่หัวปลาลอยอยู่พุ้น เดี๋ยว เดี๋ยว เอ๊ะ แม่มัน
ฮะ ฮ้องกูยัง
พุ้นเด้
ฮ้อง กูบ่ได้ฮ้อง
อ้าว ขี้สูนนี่ อาบโดนได้ขี้สูนนี่ น้อยสองตัวอยู่พุ้นนะ ปะลิปะลอ ปะลิปะลออยู่พุ้นนะ
นี่ก็สร้างเจ็ดตัว
ปะลิปะลอ ปะลิปะลออยู่
มันบ่ได้เมือ
อันเดสิเมือแล้วซั่น เพิ่นไล่แล้ว เพิ่นไล่แล้ว
ขึ้นไปทางเทิงพี้
เอาขึ้นทางไหน
ทางนี้เด้
ทางเฮานี่บ่
ว่าสิขึ้นทางนี้ เฮาไปถ่ายอยู่พุ้น ทาง
ฮะ ขึ้นทางใด ขึ้นทางใด ขึ้น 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 ฮอดยามเมือบ้านแล้ว ไปขึ้นตัวน้อย ตัวน้อย ตัวน้อย ขึ้น ขึ้น เด้ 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 ไป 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 โอ้ย ยังแม่สำเร็จอยู่พอดี ยังแม่สำเร็จ ไปกลับบ้าน มาอาบน้ำแล้วก็กลับบ้านเลย คอกนี้กินหญ้าโรงเรียน เฮียนหนังสือ ยามมื้อแลงลงมาอาบน้ำ ก็เมือกินหญ้า อยู่บ้านพัก กินเฟืองอยู่บ้านพัก ไป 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 โอ้ ขึ้นตามหลังหมู่เตี้ยนะ อาบน้ำแล้วเมือติ ไป กลับบ้าน คลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณท่านมากนะคะท่านผู้ชม โชคดีจะเป็นของท่านนะจ๊ะ ขอบคุณมากจ้า สวัสดีจ้า
คือน็อตแบบขี่ไปเลยเนี่ย อยากขึ้นมอเตอร์ไซค์